เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ถ้ารู้จักวางแผนจัดการต่างๆ อย่างเป็นระบบแล้วก็จะมีโอกาสมีเงินเก็บมาก เรื่องของการงาน การงานของคุณถ้าหวังจะพึ่งใครในช่วงนี้ คุณคงจะต้องไม่ผิดหวัง เพราะมีใครคอยช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักสนิทสนมกันมาก ไม่ว่าจะไปทางไหนจะพูดคุยอะไรกับใคร ก็เป็นเงาตามตัวกันไปหมด ส่วนคนโสดจะมีคนเข้ามาทำความรู้จักยังไม่เปิดเผยใจในตอนนี้ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินสถานการณ์ยังไม่นิ่ง จ่ายใช้สอยต่างๆ ก็ต้องรอก่อน การงานคุณสามารถบริหารจัดการได้ตามที่คุณวางแผนเอาไว้ ผลลัพธ์งานออกมาดีมากๆ ความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเข้าอกเข้าใจกันดี ดูท่าทางคุณและคนรักครองรักกันไปอีกนานแสนนานส่วนคนโสดมีวี่แววว่าจะได้พบเจอรักครั้งใหม่แบบที่คุณคาดหวังเอาไว้ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน การเงินของคุณมีเงินเข้ากระเป๋ามาก แต่ก็มีรายจ่ายมากเหมือนกัน เรื่องของการงานโชคกำลังจะเข้าข้างคุณแล้ว งานที่คุณรับมอบหมาย สามารถจัดการได้และผลลัพธ์ออกมาดีเกินคาดของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันมากมายส่วนคนโสดรอคนเคาะประตูหัวใจอยู่ แต่ทำไมเงียบจังเลย สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินคุณจะได้รับคำตอบที่คุ้มค่ามากๆ นับแต่ช่วงเวลานี้เป็นต้นไปสามารถกอบโกยได้มาก เรื่องของการงานมีความคิดสร้างสรรค์อยากริเริ่มโครงการบางอย่าง ซึ่งสามารถทำได้เลย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักคบหาดูใจแบบเป็นผู้ใหญ่มีอะไรก็คุยกันปรึกษากันในทุกเรื่อง โสด จากคนที่เคยเงียบเหงาตอนนี้ คุณหายเหงาแล้ว เพราะจะมีใครบางคนเข้ามาในหัวใจของคุณ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินรายจ่ายของคุณตอนนี้เยอะแยะเต็มไปหมด แต่รายได้ของคุณก็มีไม่เยอะ เรื่องของการงานงานเยอะแยะมากมายจนล้นมือแถมงานก็ไม่ได้ง่ายๆอีกด้วย ให้ตั้งสติก่อนสตาร์ท เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดี ส่วนคนโสด ตอนอยากมีความรักก็ไม่มี พอมาตอนนี้อยู่ดีๆ ก็มีคนเข้ามาทำให้หัวใจหวั่นไหว สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน อยากจะให้คุณรูดซิปกระเป๋าไว้ให้ดี เพราะมีวี่แววว่าจะใช้เงินมากพอสมควร เรื่องของการงาน การงานของคุณมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา หากรอคอยอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักหมั่นหาเวลากุ๊กกิ๊กกับคนรักช่วงนี้ดูห่างเหินกันมาก ส่วนคนโสดใช้เวลากับตัวเองให้เต็มที่ ขอโสดแบบชิลๆไปก่อน สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินรายรับยังเข้ามาเป็นปกติทำให้คุณมีรายได้เข้ามามากมาย เรื่องของการงานการงานหนักและเหนื่อยพอสมควร เพราะงานส่วนใหญ่จะตกอยู่ที่คุณเป็นหลักขอให้คุณสู้แล้วเดินหน้าต่อไป ความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหน คุณและคนรักคอยสนับสนุนกันตลอด ส่วนคนโสดเรื่องของความรักไม่แน่ไม่นอน เอาเวลาไปทำงานดีกว่า ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ